ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านเค้กแสนน่ารัก ซึ่งเต็มไปด้วยเมนูยอดนิยมอันหลากหลาย ภารกิจของหนุ่มๆ คงจะต้องเกี่ยวข้องกับเมนูหวานๆ เพื่อต้อนรับวันวาเลนไทน์แน่ๆ แต่จะเป็นอะไรไปชมกันเลยครับ
เฮ้ย เหมือนลายเข้า
มาแล้วเหรอ
โหลายเป็นหน้าพี่พาเลยอ่ะ
Sweet Coffee ผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่าภารกิจนี้คืออะไร แต่ว่าทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมครับ
พี่เหลือด้วย พร้อมค่ะ
ลุยไปกันเลย
อุ้ยขาติด
ภารกิจ Sweet Coffee กติกา พิธีกรทั้ง สี่ จะต้องแต่งหน้ากาแฟลาเต้ เพื่อพิชิตใจแขกรับเชิญ กาแฟแก้วไหนถูกใจแขกรับเชิญที่สุดจะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็เข้าใจแล้วนะครับว่า Sweet Coffee เนี่ยคืออะไรนั่นก็คือ Latte Art นั่นเองครับ เป็นการแต่งหน้ากาแฟนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ตุ๊กเนี่ยสอนก่อนแล้วกันครับพี่
ค่ะ กาแฟนะคะจะต้องเป็น creamer มี creamer อย่างนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะออกมาคาปูชิโน่เย็นทำง่ายๆคาปูชิโน่ร้อนทำง่ายๆนะคะนมเป่ามามีฟองนมละเอียดด้านในนะคะ
มีเทคนิคการดึงไหมครับพี่
ต้องมีค่ะต้องตะแคงนะคะ
ตรงขอบได้ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ย
แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บครับ
ฟองนมต้องละเอียด
หอมจัง
ครับ วันนี้เราจะทำเป็นหน้าอะไรครับพี่
เราจะต้องเป็นรูปหัวใจ
รูปหัวใจให้เข้ากับช่วงเทศกาลแห่งความรักครับผม
ตัวใส่หลักตัวช็อกโกแลตนะคะเราจะทำเป็นรูปหัวใจสวยๆยังไงก็ได้นะคะแต่ให้ทุกคำในทุกนะหัวใจทุกอาจจะได้ไม่สวยอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะ
โอเคแล้วล่ะครับพี่ มาเดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจต่อไปของเรากันเลยดีกว่านะครับกับ Sweet Coffee
เอาละครับ หลังจากที่หนุ่มๆ ได้ดูสาธิตวิธีการทำ Sweet Coffee กันแล้ว ก็ได้เวลาที่หนุ่มๆทั้ง สี่ จะต้องทำ Sweet Coffee เพื่อพิชิตใจน้องพีเจกันแล้วล่ะครับ
มันต้องมีความพอดีนะ ถ้าไม่พอดีก็จะล้น โอ้ยเนี่ยเนี่ยจะล้น มาต่อไป นี่ฝีมือของผมครับ
เสร็จเรียบร้อยเป็นคนแรกเลยนะครับสำหรับหนุ่มตนแต่ ของแบงก์ก็เสร็จแล้วเช่นกันครับ เรามาดูของพาร์ทกันบ้างดีกว่า ของพายก็เสร็จแล้วเช่นกันครับ ต่อไปก็เป็นคิวของอลันครับ อาลันก็ทำเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่หนุ่มๆทั้งสี่ทำ Sweet Coffee เสร็จกันแล้ว ก็ได้เวลาที่น้องพีเจจะต้องเลือกผู้ชนะในภารกิจนี้กันแล้วล่ะครับ
อืมต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะ
เลือกเลยครับ ครับ
พี่เจคิดว่าแบบการแต่งหน้ากาแฟจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกันทุกคนงั้นพี่เจขอตัดสินด้วย ความตั้งใจที่ทุกคนทำแล้วกันนะคะจากที่แอบดูเมื่อกี้พี่เจคิดว่าพี่เจขอเลือกของ พาร์ทแล้วกันค่ะ ว่าดูพาร์ทแบบตั้งใจทำที่สุดเลย
แล้วคนอื่นนะ คนอื่นไม่ตั้งใจได้ไงคนอื่นไม่ตั้งใจได้ไง
แพ้แล้วพานิดนึง
โอเคครับผู้ชนะในภารกิจนี้นะครับนั่นก็คือพาร์ทนั่นเองครับ
เย้
ผู้ชนะในภารกิจแรกของเราในวันนี้ก็คือหนุ่มพาร์ทนั่นเองครับ มาร่วมทายกันนะครับว่า ระหว่างโตนแต่ พาร์ทอลัน และแบงค์ใครจะได้เป็นหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์ ผู้ที่โชคดีตอบถูกลุ้นรับรางวัลประจำสัปดาห์กันไปเลย ร่วมสนุกกันได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช iteen club นะครับ